ต้องครับ รูปภาพที่ส่งมาให้นั้นเป็นเป็นเป็นต้นอย่างนั้นอ่ะก็คือหนึ่งรอบนะครับพี่ปุ๊ หนึ่งรอบในการปลูกเนี่ย ไม่ว่าจะปลูกกี่รอบนะครับเราปลูกรอบนี้เสร็จปุ๊บรอบหน้าเนี่ยเราจะเจอปัญหานี้อีกไหมเจออยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นพี่ปุ๊ก็ควรแบบสบายใจได้เลยว่าหนึ่งแถวหนึ่งแถวนั้นน่ะเมื่อถึงอายุสิบแปดวันน่ะเราก็จะเจอต้นที่แปลกประหลาดอย่างนี้แหละก่อนตัดยอดนะครับ เราก็สามารถถอนทิ้งได้ทำไมผมถึงให้สเปรย์ เพาะเมล็ดไว้เพื่อสเปรย์นะครับเอามาซ่อมแทน แทนจังหวะนี้ครับ เพราะว่าเราปลูกแล้วเนี่ยเราต้องมี ถาดที่เพาะไว้เพื่อสเปรย์เพื่อมาซ่อมตรงต้นที่เสียนี่นะครับเราจะได้ แตงโมที่ เต็ม เพราะว่าอายุวันเท่ากันนะครับเห็นไหมเราก็จะได้แตงโมที่ เต็มเลยหลังจากที่ เราเจอต้นไวรัสหนึ่งแถวมันจะมีอยู่ประมาณต้นสองต้นหรือสามต้นแถวหนึ่งนะครับต่อล็อกเนาะเนี่ยคือเหตุผลที่ผมต้องให้พี่ปูนั้นเพาะใส่ถาดไว้เพื่อซ่อม เพื่อซ่อมในจังหวะที่ ในการจังหวะที่เมล็ดพันธุ์งอกขึ้นมาได้สิบแปดวัน ถ้าเราปล่อย ต้นนั้นไว้นะครับมันก็จะเป็นสาเหตุ ทำให้เกิดไวรัสเข้าสู่ต้นอื่นด้วย ด้วยอะไรครับด้วยแมลงเพราะแมลงแมลงเนี่ยเขาจะลงมาทำลาย มา กัดกินในต้นที่อ่อนแอ ต้นที่แข็งแรงแมลงไม่กล้าลงหรอกครับพี่ปุ๊ นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้อะต้นที่อ่อนแอแล้วมันมีไวรัสอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ผลพวงระยะยาวคือ มันจะแพร่ แมลงคือสาเหตุตัวนำไวรัสใช่ไหมครับแต่ทำไม ถึงเพื่อแพร่พันธุ์ได้ก็คือพืชมันไม่แข็งแรงพืชมันอ่อนแอเนาะแมลงก็ต้องลงตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ ต้นไหนที่อ่อนแอแมลงจะลงทำลาย แล้วก็แพร่เชื้อได้ด้วยง่ายแต่ต้นไหนที่สมบูรณ์แล้วอะ แมลงไม่กล้าลงครับมันก็จะบินวนเมื่อไหร่จะป่วยเนาะเมื่อไหร่จะป่วยเนาะเห็นไหมครับ เราถึงจะต้องจัดการมัน เราอย่ามองว่าหนึ่งต้นนี่ไม่มีปัญหานะครับเมื่อเราเจอแล้วเราก็ต้องรีบจัดการเลยเพราะว่าป้องกันปัญหาระยะยาวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสินค้านะครับยารักษานะครับในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเราจะต้องฉีดยาเชื้อรารักษานะครับ เพื่อไม่ให้มันลุกลามนะครับอ่ะ ท่านใดที่สนใจครับ สินค้าอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ กดไปที่ตะกร้าได้เลยนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความ อนุเคราะห์และอุปการะในการสั่งซื้อสินค้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้น ได้รับความสุขจากที่ผมได้แนะนำไปนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิปต่อไปก็คอยติดตามด้วยนะครับ